ให้พี่เกมขึ้นก่อน ขวานี่ โอ้เลือด มันต่อยเหลือ20โ
พี่มาแล้วพี่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็วิ่งออกมา แล้วก็ต่อย เดี๋ยวผมมาที่แป๊บนึง
หายแล้ว
อึ๊บมาแล้ว
อ่า เข้ากันไป
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skill หมัดต่อปึ๊บปึ๊บ เออ
โอ้ย
อุ้ย อุ้ยเลือด เลือดเลือดรีเลือดละรีเลือดแล้ว เปิดไปไล่เต็มเลย <laughs> อะไรพี่ วงเหลืองวงเหลือง เรือต่อ เปิด skill มา โอ้ยหยุดตีก่อนหยุดตีก่อนคือ เปิด skill มา นี่เบรกก่อน มานะพี่ เติมเวลา buff หมด <laughs> buff หมด buff หมดเลิกเหลือ8,000 buff หมด โอ้ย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  เลือดจ๋าเต็มเลย รู้สึกว่าผมโดนบ่อยมากเลยนะเนี่ยพี่เกม ถอยเหรอพี่รวมไม่เหรอ วงเดินหนี เมื่อกี้นี่ เกมคนมีวงเดินหนี
เฮ้ยพี่เกมเสียงเสียงเสียงอำหายเสียงอำหายเสียงอำหาย เสียงอำหายตอน นะ โอเคโอเค ยังไม่หมด
รวมรวมรวมมาแล้ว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  เอ๊ผมพยายามไม่เข้าด้วยกันอยู่แล้วเนี่ย เอ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน
เคพี่กำลังแปลงร่างแล้วก็วิ่งไปอยู่
โอ้ยหยุดตีก่อนหยุดตีก่อนหยุดตีก่อน
เหลือเท่าไหร่แล้วพี่ตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว โอ้ยหมด
รวมแล้วพี่เกะ
พี่ใกล้ถึงน้ำพุละ19ใช่ไหมพี่
เอา Tamer เดินมาต่อยเด้อ โอ้ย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  หน้าบักกำแพง
ครับครับ ผ่านอุ้ย ผ่าน
น้ำพุไหนแล้วนะ
แต่น้อย <laughs>
หาน้ำพุไม่เจอ
ไอ้ยผ่านแล้วเนี่ย ก็อำ
เขวนเสร็จ
ภารกิจเสร็จแล้วเนี่ย
ได้ฉายา ร้อยฉายาบวกอะไรวะ
อุ้ยได้ฉายาแล้ว